น้องคะ เก็บเงินด้วยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะหกร้อยไม่ต้องทอนนะคะ ที่เหลือพี่ให้ทิป
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าลืมเงินไว้เหรอ โอ้ ตั้งห้าพันแน่
น้องครับ คิดเงินครับ
ค่ะ เอ่อทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
เออ น้องครับ ลุงลุงขอโทษครับ ลุงลืมเอากระเป๋าตังค์มาน่ะ
ฮะ ลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ใช่จ้ะ ลุงลืมจริงๆ เอ่อ ลุงขอติดไว้ก่อนได้ไหม
เนี่ยลุง อย่ามาใช้มุกหลอกเด็กจะดีกว่าลุงจะมาเนียนกินฟรีแบบนี้ไม่ได้นะ
งั้น ลุงกลับไปเอาเงินที่บ้านก่อนเดี๋ยวลุงมาจ่ายให้นะ
ไม่ได้หรอกค่ะ คือลุงออกไปนะลุงคงไม่กลับมาจ่ายเงินหรอก
น่าน้องนะ เดี๋ยวลุงกลับมาจ่ายให้จริงๆลุงสัญญา บ้านลุงอยู่ใกล้ๆปากซอยนี้เอง
ฉันไม่ได้โง่นะลุง คืนฉันปล่อยให้ลุงออกไปจากร้านนี้แล้วก็ค่าอาหารที่ลุงกินไปทั้งหมดเนี่ยฉันก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเองสิ
แล้วจะให้ลุงทำยังไงล่ะ ลุงไม่ได้พกเงินมาเลย
ลุง มือถือมีก็โอนมาสิคะลุง
ลุงไม่มีแอปธนาคารอะไรหรอก
เฮ้ย คราวหน้าคราวหลังถ้ารู้ตัวว่าไม่มีเงินก็ไม่ต้องกระแดะมากินข้าวที่ร้านอาหาร นู่นไปคุยขยะข้างทางแดกมันไป ช่วงเสียอารมณ์ตั้งแต่เช้าเลย
มีอะไรกันครับ
พี่ตาล อีลุงคนเนี้ยมันมาเนียนกินฟรีแล้วไม่จ่ายเงิน บอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน ฉันไม่นำมารับออเดอร์มาตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ ลุงรู้แล้ว ลุงเอาแหวนไว้ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยว ลุงกลับเอาเงินมาจ่ายให้
ใครมันจะไปเอา ของปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ่อ ไม่เป็นไรครับคุณลุงไม่ต้องหรอกครับ ผมว่าคุณลุงเก็บแหวนไว้ดีกว่าครับ
เอ่อ
เนี่ย ของปลอมชัวร์
พอได้แล้วอัน อย่าไปพูดแบบนั้นกับลูกค้านะ คุณลุงครับ ผมว่าคุณลุงกลับไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนก็ได้ครับ
พี่ตาล ถ้าลุงคนนี้มันไม่กลับมาจ่ายเงินพี่ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ
ไม่เป็นไรอัน เดี๋ยวค่าอาหารของคุณลุงเขา พี่รับผิดชอบเอง
ฮะ อยู่ดีไม่ว่าดีอยากเสียเงินฟรีๆ เรื่องของพี่ก็แล้วกัน
คุณลุงครับ ร้านของเราปิดสี่ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณลุงไม่สะดวกมาคุณลุงค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ขอบใจมากนะน้อง น้องนี่เป็นคนดีจริงๆ แล้ว น้องไม่กลัวลุงจะเป็นเหมือนอย่างที่เพื่อนน้องพูดเหรอ
ไม่หรอกครับผมไม่ได้เชื่อแบบนั้น ผมเชื่อว่าคุณลุงเป็นคนดีครับ ถึงแม้คุณลุงไม่ได้แต่งตัวดูดีแต่คุณลุงเป็นคนที่ดูมีจิตใจดีครับ ผมเชื่อว่าคุณลุงต้องกลับมาครับ
ขอบใจมากนะน้องที่เชื่อใจลุง งั้น ลุงขอตัวกลับก่อน
คุณลุงเขาจะกลับมาไหมเนี่ย ไม่ใช่มาหลอกกินฟรีนะลุง เฮ้ย นี่มันเงินลูกค้านี่ หรือว่าเป็นของลุงเขา แต่ ไม่น่าใช่นะเพราะลุงเขาไม่มีเงินนี่ แล้วไม่เป็นของใครอ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เออผู้จัดการครับ ผมมีเรื่องด่วนมาแจ้งให้ทราบครับ
เรื่องอะไรล่ะครับ
พอดีว่ามีลูกค้าคนไหนไม่รู้ครับลืมเงินไว้ครับ ผมรบกวนผู้จัดการช่วยเปิดกล้องดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเรื่องแค่นี้เอง ได้ครับ ว่าแต่ลูกค้าตัวไหนล่ะครับ
อ๋อโต๊ะนู้นครับโต๊ะที่เป็นโต๊ะกระจกครับ
เออ พี่ตาล ลูกค้าลืมเงินไว้เหรอ
อืม
แล้วลูกค้าหาเจอหรือยังล่ะ ไม่แน่เขาอาจจะทำหายที่อื่นก็ได้นะ
อ๋อไม่ใช่หรอกลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้หรอก แต่พี่เก็บได้เอง
แล้วพี่เก็บได้ที่ไหนเหรอ
ก็โต๊ะคุณลุงคนนั้นไง แต่ยังไม่แน่ใจนะว่าใช่ของลุงเขาหรือเปล่า
อ๋อ ลุงแก่ๆที่แต่งตัวสกปรกจนๆที่มาหลอกกินฟรีแล้วให้พี่เลี้ยงน่ะเหรอ
เออ ทำไมเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ ก็แค่มีลุงแก่คนหนึ่งแต่งตัวสกปรกจนๆมากินอาหารที่ร้านของเรา แต่เขาลืมเอากระเป๋าเงินไว้ที่บ้าน พี่ตาเขาก็เลยใจดี ก็เลยเลี้ยงข้าวลุงเขาไปนะคะ
แต่ผมดูแล้วนะครับ เขาลืมกระเป๋าตังค์จริงๆครับ เดี๋ยวเขาคงมาจ่ายครับ
ไม่รู้แหละ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับมา ถือว่าฉันเตือนพี่แล้วนะ รับผิดชอบเองก็แล้วกัน ฉันไม่เกี่ยว
นี่ คุณรู้ใช่ไหม ถ้าคุณลุงเขาไม่กลับมาเนี่ย คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบแหละ
รู้ครับผู้จัดการ งั้นเรามาดูกล้องกันดีกว่าครับ ว่าเงินนี้เป็นของใครครับ
ไม่ต้องหรอกครับ เงินนั้นผมเป็นคนลืมไปเอง
คุณวุฒิ สวัสดีครับ คุณวุฒิมาดูสาขาด้วยตนเองเลยเหรอครับ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการรู้จักไอ้แก่นี่ด้วยเหรอคะ
นี่นะคุณวุฒิคนที่จ่ายเงินเดือนให้พวกแกไง
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
คุณวุฒิครับ นี่ครับเงินคุณวุฒิผมเก็บไว้ให้ครับ
แต่เงินที่ผมลืมไว้มันเยอะกว่านี้นะ
เอ่อแต่ ผมเก็บได้แค่นี้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้เอาไปเลยนะครับ มันมีแค่นี้จริงๆครับ
ไอพี่ตาล พี่มันขี้ขโมย ฉันนึกว่าพี่จะเป็นคนดีที่ไหนได้
แกนี่มันขี้ขโมยจริงๆ คุณออน เข้ามาหน่อยสิ
ค่ะคุณวุฒิ
คุณออน เดี๋ยวคุณไปกินอาหารที่ร้านนะ กินเสร็จแล้วคุณเอาเงินเนี่ย วางไว้ใต้จาน
ได้ค่ะเจ้านาย น้องคะ เก็บเงินด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะอย่างนี้ไง เงินผมถึงไม่ครบ คุณนัท ไหนคุณลองเช็คกล้องวงจรปิดให้ผมหน่อยสิ
ได้ครับ
อ้อผู้จัดการคะ ไม่ต้องเช็คหรอกค่ะ เสียเวลา เอ่อคือฉันกำลังจะบอกว่าเงินนั้นอยู่นี่ค่ะ <laughs> ฉันก็เก็บได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ค่ะคุณวูด
ขอบใจนะ คุณนัท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องให้พนักงานคนนี้มาทำงานที่นี่อีก
เออทำไมล่ะครับผมทำอะไรผิดล่ะครับ
คุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ ผมจะให้คุณไปเป็นผู้จัดการที่สาขาอื่น
ฮะ ผู้จัดการ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณวุฒิขอบคุณครับ
คุณเป็นคนจิตใจดีและซื่อสัตย์นี่สิ คุณสมบัติของผู้จัดการที่นี่ คุณนัท ผมฝากสอนงานให้เขาด้วยนะ
ได้ครับ คุณตาล ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะตาล ส่วนเธออัน คุณนัท ผมฝากจัดการให้ผมด้วย เดี๋ยวผมขอตัวไปดูสาขาอื่นก่อน
ได้ครับ สวัสดีนะครับ อัน เธอคงรู้ใช่ไหม คุณวุฒิพูดแบบนี้มันหมายความว่าไง
เออ ผู้จัดการคะ คือ ดิฉันผิดไปแล้วค่ะผู้จัดการช่วยให้โอกาสดิฉันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะผู้จัดการดิฉันขอร้องแล้วค่ะนะคะผู้จัดการ
นับตั้งแต่วันนี้ไป ผมไล่คุณออก